เป็นปมตั้งแต่ตอนเรียนเลยก็คือเขาบอกเราไม่เหมือนคนอื่นเขาก็รอมาเมื่อก่อนค่ะตั้งแต่เด็กเลยค่ะมันทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมรับความจริงค่ะ
อันนี้จริงๆ คือเป็นโรคทางพันธุกรรมที่ทำให้ฟันมันเจริญเติบโตได้แบบไม่สมบูรณ์ ไม่ได้เกี่ยวกับการที่ว่าคนไข้ไม่ได้ดูแลในช่องปาก คือมันเป็นมาตั้งแต่ตอนที่หน่อฟันมันเกิด ของคนไข้ก็จะมีครอบฟันวีเนียร์แบบฉีดบนล่าง ซึ่งต้องทำสีให้ค่อนข้างใกล้เคียงกัน
คือเป็นตั้งแต่รุ่นปู่อะค่ะ เคยไปเจอหมอฟันมาแล้วก็โดนปฏิเสธไปหลายครั้ง ยากค่ะยอมรับอยากฟันสวยค่ะคือตอนนั้นไม่รู้จะทำไงจนมาเจอเพจเนี่ยคิดว่าทำไม่ได้แต่พี่เกดบอกว่าไม่เป็นไรเข้ามาปรึกษาก่อนพี่เกดแบบเปิดโอกาสให้ได้เจอพี่เกดพี่เกดบอกว่าได้ไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันพี่ว่าเราทำได้มันไม่ได้แย่เสมอไปเดี๋ยวพี่ช่วยเต็มที่
ดีใจมากค่ะ ตอนแรกพี่ก็ไม่คิดว่าพี่จะทำให้หนูได้เพราะว่าคอร์สหนูอะมันเยอะมาก คือเคสนี้ช่วยน้องเขาจริงๆ เพราะว่าไปตะเวนกี่ที่
5-6ที่ได้เขาก็บอกว่าเขาทำไม่ได้
อืม
ทำได้ก็คือแค่แปะอุดให้มัน
ให้มันได้แค่
พอ
ประทัง
เขาพูดได้คำนี้คือขอบคุณแล้วก็แบบไม่รู้จะบอกพูดยังไงมาก
ได้ดั่งใจไหม
มากไม่คิดว่าทำได้ถึงขนาดนี้เลย